น้ำจิ้ม คอหมูย่างกับ ลิ้นนี้
วันเสร็จแล้วค่ะ
ป้าน้องจะมาทำน้ำ น้ำพริกแจ่ว จิ้ม คอหมู กับลิ้นนะคะ ลิ้นหมูต้ม ค่ะก็จะมี มีหอมซอยผักชีใบเลื่อย แล้ว พริกป่นจะใส่พริกสด หรือมะเขือเทศป่นบ้างก็ได้นะคะแล้วก็มีน้ำตาล มีมะขามเปียก มีน้ำปลานะคะ มีน้ำปลา อาจจะใช้น้ำผึ้งป่นนิดนึงก็ได้ค่ะแล้ว ก็มีข้าวคั่ว ป้าน้องก็จะใส่งาขาวงาขาวงาดำโรยไปด้วยสามเกลือเข้าไปหน่อยนะคะเขาจะได้หอมค่ะ
ใส่สาม
แล้วตอนนี้ก็เอา พริกขี้หนู ตำ อันนี้ไม่ใส่เยอะนะคะตามธรรมดาเขาใช้เอ่อพริก แห้งเลย แต่ป้าน้องว่าใส่พริกขี้หนูแล้วมันจะอร่อยค่ะ ตำค่ะ ใส่พริกใหญ่นะคะ ใส่พริกใหญ่นะคะเขาน้ำเขาจะได้แดงๆค่ะตำหยาบๆค่ะ น้ำมันไปนิดนึงนะคะแล้วก็เอาเครื่องที่ตำไว้ค่ะ สามเกลอ รากกระเทียมผักชีพริกไทย กับพริกขี้หนูกับพริกใหญ่ผัด ให้หอมนะคะ ไฟปานกลางนะคะเดี๋ยวเขาจะไหม้ซะก่อน แล้วเอาหอมลงผัดด้วยนะคะหอมซอยให้ละเอียดหน่อย จริงๆแล้วเขาหั่น หลานป้าน้องเขา ไม่ค่อยจะยอมกินพวกนี้ ผัดพอหอมค่ะเอาเอาน้ำมะขามเปียกใส่ สักสองช้อนนะคะ พอไหม น้ำมะขามเปียกใส่ผัดตอนนี้เอาน้ำ น้ำปลาใส่ค่ะ ใส่น้ำตาลลงนิดนะคะน้ำจิ้มต้องสามรสค่ะ เอา พริกป่นใส่ น้ำปลาใส่ครึ่งช้อนนะคะเอาซอสฝาเขียวใส่ หนึ่งช้อนข้าวค่ะ ใส่น้ำผึ้งลง หน่อยหนึ่งค่ะ โอเคค่ะใส่น้ำตาลไปแล้วก็ใส่น้ำผึ้ง น้ำมันก็ยังไม่มะเขือเทศลงเปิด ซีอิ๊วใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผักชีใบเลื่อยครึ่งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เอางาขาวงาดำใส่ค่ะ อย่างละหนึ่งช้อนชานะคะ พอพอพอ งาขาว น้ำเขาน้อยนะคะป้าน้องก็ไม่กล้าใส่อะไรเยอะเพราะมีมีน้ำต้มเห็ดเทไปเลย นะคะประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ ใส่ข้าวคั่วไปนิดหนึ่งค่ะ ข้าวคั่วครึ่งช้อนพอ เดี๋ยวมันดูดน้ำหมด โอเค ใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มได้ค่ะน้องเขาบอกจืด ชิม ตั้งที่หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ สิบห้านาทีค่ะครั้งแรก หม้อไร้น้ำมันนะคะ หมูอบเตาไร้ ไร้น้ำมันนะคะ อบครั้งแรกหนึ่งร้อยแปดสิบองศาสิบห้านาที แล้วก็เอามากลับแล้วก็กดหนึ่งร้อยแปดสิบองศาตอนนี้แปดนาทีค่ะเนี่ยค่ะออกมาขนาดนี้ไม่สุกไม่ดิบจนเกินไปนะคะวันนี้นะคะป้าน้องเตรียมกับข้าวเสร็จแล้วนะคะขาดผัด ผัดผักอีกอย่างเดียวค่ะ นี่เห็ดถอบเอ้นี่เห็ดตับเต่านะคะ นู่นเห็ดถอบ กินกับน้ำพริกข่านี่ค่ะ แล้วก็นี่แกงเห็ดถอบ นี่ลิ้นหมูค่ะ ลิ้นหมู ต้มนะคะ อันนี้ คอหมู อบเตาไร้น้ำมันค่ะ อันนี้ อันนี้น้ำพริกแซ่บของ ของหมู ของหมูอบค่ะ แล้วมีน้ำพริกซีฟู้ดนะคะ วันนี้ลูกๆกับหลานจะมากินที่บ้านป้าน้องค่ะป้าน้องก็เลยเตรียม หลานชอบกิน เนื้อ ลิ้นอะไรพวกนี้ค่ะ เขาชอบกินลูกชิ้นเยอะป้าน้องไม่อยากให้เขากินเยอะ เพราะมันมีบอแหลกกินเยอะๆแล้วมันอันตราย เขาก็ไม่เชื่อค่ะ ก็เลยพยายามดึงมา เพราะป้าน้องทำเองนี่ไม่ใส่ชูรสไม่ใส่อะไร แล้วล้างหมูอย่างดีนะคะ มากินกันนะคะ วันนี้เสร็จสมบูรณ์ค่ะ มีผัดผักฮ่องเต้มาทีหลังค่ะ มากินกันเลยนะคะ วันนี้ จัดแบบ น่ารักเลยค่ะ น้ำพริกแซ่บนะคะ กินกับคอหมูย่างค่ะ หรือจะ กินกับ น้ำพริกซีฟู้ดก็ได้นะคะ น้ำพริกข่าก็ได้ค่ะ คอหมูย่างกับน้ำพริกแซ่บค่ะ